เราพูดถึงเรื่องหลวงปู่ขาว นี่ก็เป็นธรรมอัศจรรย์ของท่านนะ เราเลยไม่ลืมนะ เขาเรียกโรงขอด ที่อำเภอแม่แตง เออเรียกโรงขอด นั่นแหละเห็นไหมธรรมะอัตโนมัติ นั่นแหละไปที่ไหนก็ไปเถอะลง สติปัญญาอัตโนมัติธรรมะเป็นอัตโนมัติแล้วจะเป็นอย่างนั้น ท่านไปท่านพิจารณาธรรมขั้นนี้แล้วนะขั้นจวนจะผึ่งแล้วนะ พอดีไป นี่เราหมายถึงว่าเราคุยกันเต็มเหนียวแล้วนะ เอาเอาเราเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่เรากับท่านซัดกันก่อนนะ เพราะต่างคนต่างเกรงใส่กัน ท่านเจ้าคุณอุปชานี่เป็นจุดศูนย์กลางจับคอทางโน้นดึงมาใส่กันเอาหัวชนกันเข้าใจไหม จับคอเอาท่านอาจารย์ขาวมาจับคออินทาบัวมาเอาหัวชนกันท่านเจ้าคุณเป็นอุปชาทั้งสององค์นี้นะ ท่านหาอุบายเรื่อยอยากให้เรากับท่านหลวงปู่ขาวพบกัน พอดีวันนั้นถึงไปที่อำเภอหนองบัวลำพู ไปท่านไปจัดการเองเลยนะ แต่ท่านพูดลับๆท่านไม่ให้เราได้ยินแต่มันก็ปิดไม่อยู่อย่างว่านะเอาจัดนี่กุฏิหลังนี้จัดจัดนี่นี่ให้หมาบัวว่างั้นนี่จัดนี่ให้ท่านขาว จะให้พระสององค์พบกันให้ได้วันนี้ท่านว่าท่านท่านพูดเงียบๆของท่านนะท่านไม่อยาก ท่านไม่มุ่งว่าจะให้เราได้ยินแต่ท่านสั่งเสียที่จะให้พระสององค์นี้ ทราบกันวันนี้ คือหมายความว่าให้ต่อยกันวันนี้ เออเพราะต่างคนต่างเกรงใส่กันอยู่เต็มเหนียว ท่านก็ ชื่อเสียงของท่านเป็นยังไงแล้วท่านก็อาจจะได้ยินชื่อของเราแล้วท่านเจ้าคุณอุปชาจับหัวสองคนมาชนกัน วันนั้นท่านไปสั่งเสีย ท่านเป็นคนสั่งเองนะจัดทำ จัดตรงนี้ให้ท่านขาว จัดตรงนี้ให้มหาบัวว่างั้นนะจะให้พระสององค์นี้พบกันให้ได้วันนี้นะว่างั้นนะ ท่านก็พูดกับลูกศิษย์ลูกหา ท่านไม่ได้คิดว่า เรื่องราวเราจะได้ยินก็แล้วก็ได้ยินจนได้นั่นแหละนะพอไปก็ เอาละที่นี่นะ ท่านมาจัดสั่งเสียหมดนะ บัวว่า เธอกับท่านขาวไม่ต้องไปงานก็ได้วันนี้นะนะ คืองานเราจะรับภาระหมดอยากจะคุยธรรมะธรรมโมกันก็คุยได้นะเป็นว่าอย่างนี้เป็นว่างั้นนะ คือมีงานแล้วท่านรับภาระทั้งหมดพระกรรมฐานท่านพาลงไปนู่นหมด ไปสวดมนต์สวดพรอะไรๆนะแต่ หลวงตาบัวกับหลวงปู่ขาวนี่ไม่ให้ไป ท่านอยากจะคุยธรรมะอะไรท่านก็ได้ถึงว่างั้นนะความจริงท่านกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนั่นละพอท่านลงไปหมดแล้วเราก็ด้อมไปหาท่านมาที่นี่ไป เอากันอย่างเต็มเหนียวเลยนะ เข้าไปเริ่มตั้งแต่ ก่อนสองทุ่มเล็กน้อยพอตรงนู้นลงกันหมดแล้ว คนเงียบหมดแล้วเราก็ด้อมไปแค่ท่านอยู่แค่นี้นะสูงสูงแค่นี้ ข้างนอกนี่มีฝา ฝากระดาษเขาเรียกฝาแถบนะ อันนั้นไว้อย่างนี้ แล้วเราก็นั่งอยู่นี่พิงต้นเสานี่นั่งอยู่ แล้วท่านก็นั่งอยู่ที่นั่น แล้วทีนี้มันข้างนอกนี่มันมันมองไม่เห็นกันนะสิก็มันฝา เขาเรียกฝาแถบเข้าใจไหมคนนั่งอยู่ข้างนอกมันก็ไม่เห็นนะที่พอขึ้นไปก็เอากันเลยล่ะอืมเราเป็นคนขึ้นก่อนเลย มียังไงก็เอากันให้เต็ม ถึงพริกถึงขิงแล้ววันนี้ไปก็เริ่มเลยแล้ว <coughs> กราบเรียนท่านจะเริ่มตั้งแต่นั่นเลยบอก มันเป็นยังไงยังไงเปิดภาวนาให้ท่านเรียบร้อยตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนกระทั่งถึงจบลงมีขัดข้องอะไรไม่ต้องผูกเป็นความเกรงใจกับกระผม เอาให้เต็มเหนียวเลยนะผิดตรงไหนให้ว่าเลยนี่กระผมจะเริ่มขึ้นแล้วอ่ะ เริ่มขึ้นเลยแล้วทีนี้เราก็ ขึ้นเรื่อยเรื่อย ของเรามันยืดยาวเพราะเราเป็นผู้น้อย การประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เริ่มแรกมาเริ่มแรกมาก้าวขึ้นก้าวขึ้นก้าวขึ้น ตั้งแต่สองทุ่ม เออ เรานี่มันมันจะเกือบห้าทุ่ม เรียกว่าจะเป็นสามชั่วโมงแล้วมั้ง คือท่านไม่มากท่านจะหยิบเอาเฉพาะที่อย่างนั้นมันแตกต่างกัน อันไหนที่ที่เราพูดไปเรียบร้อยแล้วท่านไม่พูดแล้วเพราะอันไหนเหมือนกันแล้วท่านก็ไม่พูดท่านจะแยกออกมาพูดแต่ว่าเราก็เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อย เรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งสุด จบหมดความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่วันปฏิบัติมานี่ มาถึงจุดนี้แล้วจะว่าโง่สุดขีดก็ยอมรับว่าโง่สุดขีดเพราะไม่สนใจ จะ ศึกษาไต่ถามกับผู้หนึ่งผู้ใดตลอด ทุกอย่างที่ว่าเป็นข้อข้องใจสงสัยจะสอดแสวงหาอะไรอีกไม่มี ถ้าว่าโง่ก็โง่สุดขีดขนาดนี้แล้วขอมอบถวายครูบาอาจารย์ นี่ ผิดถูกประการใดให้ใส่เต็มเหนียวเลยนะว่าไม่ต้องไว้หน้าละท่านก็ยิ้มยิ้ม นี่เรียกว่าเราจบลงแล้วนะ นี่นี่เราสรุปนะเนี่ยเล่าตั้งแต่ต้นจนทั้งถึงสามชั่วโมงกว่า พอจบลงแล้วท่านยิ้มยิ้มเออ มันก็มีสองจุดเท่านั้นแหละธรรมหาเห็นว่างั้นนะ สองจุดนี้ธรรมหาก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเห็นว่าเป็นอันว่าหายสงสัยกันเห็นว่า ไม่มีอะไรสงสัยละที่นี่ว่าท่านก็เลยแยบออกมาว่าผมก็เตรียมพร้อมที่จะ พูดธรรมะกับท่านมหาอยู่วันนี้ก็พอเหมาะกันเหลือเกินกันว่าจุดนี้แหละ อันนี้จากนั้นท่านก็เล่าของท่านให้ฟัง เป็นยังไงไงท่านก็เล่าให้ฟังอันไหนที่มันผิดแปลกกันบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยเราก็ฟัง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 เรื่อยจนกระทั่งจบ เป็นเวลาหกทุ่มพอดี หมดพอมันหมดเรื่องแล้วที่นี่หกทุ่ม ก็คำพูดก็แยบออกจากทางใหญ่ละทีนี้แยบไปนั้นไปนี้แล้วฟังเสียงแอะขึ้นเนี่ย ว่าขึ้นข้างฝาเนี่ยอยู่ข้างนอกนี่เรานั่งนี่พิงเสาเสาไม้ไผ่อยู่นี่ไอ้ คนหนึ่งมันอยู่ข้างนอก มันฝาปิดไว้มันไม่เห็นมันอยู่ติดกันเลยกับเรานะเราอยู่ข้างในมันอยู่ข้างนอกพอเราพูดจบอะไรเรียบร้อยแล้ว ว่างั้นนะ มันนโมโหมันใครมาแอะอยู่นี่นะเราก็ว่างั้น ดิฉันดิฉันไม่เป็นใครนะว่า ชื่อยั่วดีชื่อยั่วดีว่าโอ้ยหมดตับเลยแล้วว่าอย่างนี้นะ พูดกับท่านอาจารย์ขาวนะโอ้ยหมดตับเลยครูอาจารย์นะอย่างนั้นแหละนัตถิโลเกละโห ละโหนามะท่านว่าขึ้นชื่อว่าที่ลับย่อมไม่มีในโลกท่านมหาเนี่ยดูเอา แล้วถามนี่มาแต่เมื่อไรเนี่ยเราว่าเราขู่เลยนะทั้งทั้งที่มันหมดตับแล้วเขากินหมดแล้ว ขู่มามาแต่เมื่อไรนี่นะมาแต่สองทุ่มโม โอ้ แล้วมาอะไรล่ะวะเราเป็นฝ่ายขู่ครูอาจารย์ขาวนิ่งล่ะเราเป็นฝ่ายแล้วมาละมาแต่เมื่อไรล่ะมาแต่สองทุ่มแล้วมาอะไรล่ะเอากาแฟมาถวายโอ้ยเราจะตับกาแฟปลาก็ปากมันโมโห เพราะว่านั่นเราก็ใส่อันนี้คือมันประตูปิดอยู่นี่ใช่ไหมล่ะเราก็ใส่อันนี้มันนั่งอยู่นี่ เรานั่งอยู่นี่มันนั่งอยู่นี่ใกล้ๆกันนี่ แล้วมันก็เลยเอากาแฟมามาวางแล้วก็เอาผ้านี้วางเปิดใส่ประตูนี้ไปวางไปว่าไม่บอกมันก็ไปมันไม่มาอีกแล้วใช่ไหมล่ะไปว่ากันไปเลย นี่แหละคบขันกัน กับเรื่องสรุปกับเรื่องของพระเจ้าขาวท่านจึงพูดว่าสถานที่ท่านเป็น ว่าที่ลงคอ เหตุที่มันจะเป็นไปอาบน้ำท่านว่างั้นนะ ไปเห็นนะไปเห็นข้าวข้าวมันกำลังแก่นะ ข้าวกำลังแก่กำลังที่เขาเกี่ยวแล้วก็มีกำลังจะเกี่ยวก็มีที่ท่านออกไปอาบน้ำนั่นไปที่ข้าวกำลังจะพอเกี่ยวมันว่าท่านก็ไปดูข้าวท่านว่า พอดูข้าวแล้ว ท่านก็ไล่มันลงไปตั้งแต่ข้าวมันที่มัน มาเป็นก้าเป็นอะไรขึ้นมาเรื่อยเรื่อยท่านมาพิจารณาจากนี้มันโลกมันวน มันแก่แล้วนี่มันก็จะไปเป็นข้าวหว่านเป็นก้าขึ้นมาก็เป็นก้าแล้วเป็นข้าวขึ้นมาแล้วหุงหุงมาต้มเป็นมันหมุนกันนี่เป็นวัฏจักรนี่นะท่านพิจารณาเป็นอัตโนมัตินี่สติปัญญาของท่าน ทีนี้พอจากนั้นท่านก็หมุนเข้ามาหาภายใน อวิชชาปัจจยาสังขาราอันนี้เป็นตัวสำคัญ เชื้อแห่งวัฏฏะเหมือนกับข้าวที่มัน มันเป็นหมุนไปหมุนมาเนี่ยนี่เชื้อแห่งวัฏฏะในหัวใจของเราท่านก็พิจารณาอยู่นี้ตลอดมันก็วิ่งใส่กันอยู่ตลอดท่านว่าตั้งแต่อาบน้ำมาแล้วไม่ปล่อยเลย เงื่อนอันนี้ไม่ปล่อยเลยท่านว่าจับหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นนะ ก็ในคืนวันนั้นเองท่านว่า มันก็ผางขึ้นกันนี่ กงเที่ยวอวิชชาปัจจยา ลงนี่ตัวนี้ตัวพาให้เกิดให้สัตว์เกิดสัตว์ตายพอปัญญาเข้าไปถึงที่นี้แล้วขาดสะบั้นลงไปเลยนะที่โรงขอดท่านว่างั้นโรงอะไรเขาไม่รู้ เขาเรียกว่าโรงขอดมันเป็นโรงงานเขาหรือโรงอะไรฮะ
ใช่ค่ะ เป็นชื่อ เป็นชื่อท้องถิ่นของคนงาน ไม่ใช่เป็นโรงงาน
นั่นสิเรียกว่าโรงขอดว่างั้น นั่นแหละท่าน ท่านไปผ่านที่ตรงนั้น ที่โรงขอดนั้น ทีนี้ท่านก็มาพูดถึงเรื่อง เออมันสำคัญนะธรรมหานะ นี่เวลาผมจะออกจากโรงขอดนั้นไปท่านว่างั้นนะ มีความจำเป็นที่จะได้จากสถานที่นั้นไป มันเป็นอะไรพูดไม่ถูกท่านว่านะแต่เราเข้าใจทันที มันพูดอะไรก็พูดไม่ถูกนะว่าถ้าว่าห่วงว่าใหญ่หรือมันก็ไม่ใช่ท่านว่าว่าอะไรอะไรมันก็ไม่ใช่ท่านว่างั้นนะไปแล้ว มันเห็นบุญเห็นคุณท่านว่าสถานที่นั้น เป็นสถานที่มีบุญมีคุณอย่างล้นพ้นท่านว่าเวลาจะไปนี่มันเป็นอะไรอาวรณ์อยู่ลึกๆท่านว่าอันนี้ไปพอไปถึงพอสมควรแล้ว หันหลังกลับ มาอยู่มาดู ซะก่อนท่านว่าดูโรงกระต๊อบเล็กๆกันมาที่ท่านอยู่มายืนดูแล้วถึงกลับไปท่านว่ามันมันมีอะไรอาวรณ์นั่นนะธรรมานะท่านว่าอย่างนี้เนี่ยเราก็เข้าใจ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้ ที่บูชาต้นโพเป็นคู่เคียงของพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ที่ร่มโพ นั้น เป็นที่บอกมหาคุณใหญ่โตเพราะงั้น ต้นโพจึงมีประจำพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ร่มโพ มันจะวิ่งเข้าหากันเลยนะเนี่ยเอาละที่นี่พอแล้วนะพอ โอ้พูดเลยจบไม่เป็นวันนี้เลยถึงสามโมงเหรอ เหรอ เออไม่ได้ยินไปฟากคลองนู่นเขา ก็ว่าไงเอ้ามันก็อย่างนั้นสิก็บอกให้ไปฟากคลองนู่นว่า หมดแล้วนะ เห็นแล้วจะให้พรนะ
ถวายร้อยดอลครับ
นั่นนี่ก็ร้อยดอนของเล่นมาอะไรเนี่ย เออนี่ก็ลงขอนกันนั่นเนี่ย ร้อยดอนมาเออ
ไม่ได้ถามอายุตอนนั้น
ฮะ
ภูเขาอายุตอนนั้น
ฮะ
ตอนอายุอายุเท่าไหร่
เอท่านเราก็ไม่ได้ถามท่านนะ
ครับ
ตอนนั้นไม่ได้ถามอายุท่าน
บวชตอนห้าสิบเจ็ด
เหรอ
ตอนที่บวชใกล้ๆคล้ายๆหลวงปู่ตันตอนสิบเจ็ดเกือบเกือบหกสิบ
ตอนที่ท่านเป็นนั้นมันเป็น อายุท่านเท่าไหร่ไม่รู้
สิบอีกอีกอีกสิบ
เราก็จำได้ตั้งแต่ลงขอดเท่านั้นแหละ อำเภออำเภอแม่แตงเราก็เคยผ่านไปทางนั้นผ่าน
นั่นแหละลงลงเธอลงโลลิง
ไปหาหลวง หลวงปู่แหวนนะ หาหลวงปู่แหวนเคยผ่านไปลงขอดเพราะใจเรามันจับอยู่นี่ว่าลงขอดเราถามไปเรื่อยว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนจึงไปทราบว่าอยู่ตรงนั้นนะลงขอด ส่วนหลวงปู่แหวนท่านผ่านไปตอนไหนไม่รู้ หลวงปู่แหวนนะ ท่านผ่านไป ตอนท่านอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ
แล้วแล้วหลวงปู่คำดีล่ะคะ
หลวงปู่อยู่อยู่ที่นั่นเลย เออท่านพระปู่เลย อันนี้เรามาถามท่านอ่ะเพราะว่าเวลานั้นท่านไม่ไปไหนมาไหนแล้วแหละ อันนี้มันก็เป็นบรรยมันยางนะที่จะให้พูดท่านก็เกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่คำดี อืม คือ หลวงปู่คำดีเนี่ยพูดให้กงเลยตามที่ท่าน ติดต่อกับเราพูดกับเรา อืม เช้าวันนั้นตีสี่ท่านบอก ท่านลงมาเดินจงกรมอยู่ กุฏิท่านสองชั้นเราก็จะบอกว่าอยู่นี่นะกุฏิท่านอาจารย์คำดีนี่หลังนี้นะ ทีหลังท่านจะท่านนิมนต์ผมให้มาว่างั้นนะอืมท่านเดินจงกรมอยู่ทางใต้อืม ถึงเวลาเดินจงกรมอยู่ ติดปัญหาที่ โอ้โหมันเหมือนกับหอกกับเหลาทิ่มลงไปเลย เอ๊ะทำไงอ่ะมองหาใครก็เห็นเนี่ยท่านพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันพูดอย่างภาคภูมิใจท่านด้วยนะเวลาไปพบกันนะนะ ท่าน มองไม่มองเห็นใครเลยท่านว่างี้นะเพราะเคยคุยธรรมะกันแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เคยคุยธรรมะ กัน มาโดยลำดับลำดาแล้วแต่พอมาถึงจุดนี้แหละสิ ท่าน ไปติดปัญหาขึ้นทางใจของท่าน กำหนดพิจารณากำหนดหาครูอาจารย์องค์ใดพระองค์ใดไม่สัมผัสใจเลย จิตมันดิ่งหาแต่ท่านมหาองค์เดียวท่านว่าอย่างนี้นะ จิตมันดิ่งมาหาเราในองค์เดียว งั้นมันไปไหนข้างล่าง ดิ่งมาองค์เดียว แล้วทำไง ปุ๊บปั๊บออกจากทางกรมเลยมาจุดธูป ธูปมีพระ มีแท่นพระอยู่ชั้นล่างข้างบนเราไม่ขึ้นไปอยู่ข้างล่างท่านมาจุดธูปเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ท่านพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยของท่านนะจนเราร้องโกกเลย <coughs> พอจุดธูปเทียนแล้ว ขออาราธนาท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วนว่างี้ว่าทำไมครูอาจารย์พูดอย่างนี้ว่าขอให้ผมพูดเต็มหัวใจผมเถอะ <laughs> ขออาราธนาท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วนว่างั้น ในเช้าวันนั้นนะ แล้วพอดี ตอนสายมานี่ก็มันบันดลบันดาลอะไรก็ไม่รู้นะ พอสัก พอเช้าวันนั้นขึ้นมา ตอนสิบเอ็ดโมงก็ เราก็ มันบันดลบันดาลอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็สั่งเข้าไปในตลาดเลยให้บ้านชวลิตให้ ในบุญ เอารถขับรถมาหาเราเดี๋ยวนี้เราจะไปทำพระปู่ไปเดี๋ยวนี้นะว่า มันเขาก็ปึ้งรถมาเลยมาไป ในแบบรีบด่วนแต่ก็รีบบ้าเราต้องหาเราตามภาษาเรานะ พอไป ก็ยังมีเวลาอีกนิดนึงแล้วยังเป็นห่วง เพราะเป็นท่านอาจารย์ชอบมันเคยกันเลยไปแวะท่านอาจารย์ชอบจะคืนหนึ่งออกจากนี้ไปก็ไปค้างที่อาจารย์ชอบคืนหนึ่งเช้าวันหลังจึงไปหาท่าน พอไปหาท่านโอ้มาเร็วนะมันว่าอย่างนี้นะ มาเร็วอะไรเอาเดี๋ยวมันจะได้คุยกันได้เหรอเวลาไปคุยกันแล้วเนี่ยตอน พอนั้นแล้วก็ คือเราพูดสรุปความเลยนะ พอมองเห็นโอ้มาเร็วนะเราค้างคืนแล้วเราถึงมาถ้าธรรมดาเราก็มาในวันนั้นแหละนะ มาเร็วอะไรวะ เร็วอะไรเร็วอะไรวะอะไรมันจะได้พูดกันแหละท่านว่าบอกเวลาท่านคุยกันแล้วท่านถึงพูดถึงเรื่องว่าขออาราธนาธรรมหาบัวมาโปรดโดยด่วนคือว่ามาโดยด่วนพอผมนิมนต์เมื่อวานวันนี้ท่านก็มา วัดนี้ท่านไม่เคยมาเลยท่านมา มันจะแน่นอนขนาดไหนวะท่านว่า <laughs> เราก็ไม่เคยไปจริงๆนะไม่เคย ก็ไปวันนั้นเป็นครั้งแรกเลยล่ะ แต่ครั้งที่วัด อาจารย์ชอบคืนวันหลังท่านก็ยังบอกว่าเร็วอยู่นั่นแหละที่นี่ มาก็ท่านปิดประตูหมดเลยนะหกโมงเย็นเราเข้าหาท่านสองต่อสองเลย คุยธรรมะกัน ท่านปิดประตูมัดไม่ให้ใครเข้าไปเลยคุยกันตั้งตั้งหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเลย ท่านเล่าของท่านละเอียดพอเรากราบเรียนท่านว่าอย่างท่านท่านอาจารย์ให้พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยนะว่าผมจะฟังตามทุกอย่างจะบอก ขัดข้องตรงไหนไหนจะได้คุยกันสะดวกสะดวกเพราะฉะนั้นท่านถึงเปิดของท่านออกเรื่อยเรื่อยแล้วก็ฟังไปเลย พอไปถึงจุดนั้นแหละที่นี่จุดที่ว่ามันเหมือนหอกเหมือนหลา ทิ่มแทงท่านท่านโดดขึ้นมาจุดธูปอารัธนาเราพอมาถึงจุดนี้ มันเป็นอย่างนี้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 ละจุดสำคัญมากคืออกผมจะแตกท่านว่างั้น นี่เรา ท่านเล่าไปแล้วเล่า ละเอียด พอท่านเล่าจบแล้วเราก็ถวายธรรมท่าน พอถวายปั๊บขึ้นดังอ้อไปสักทีนะอ้าวมันต้องอย่างนี้ที่ขึ้นเห็นไหมล่ะนั่นแหละทำถึงใจกันเข้าใจไหม เอาละเอาละที่นี่เอาละที่เปิดโลกแล้วยังแต่จะเข้าเท่านั้น <laughs> ว่าเลยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ขึ้นเลยสองต่อสองนะเสียงลั่น <laughs> นั่นเพราะอุทานท่านดีใจมากพอท่านท่านเล่าให้ฟังเราก็รู้นี่นะพอเล่าไปถึงจุดนั้นปั๊บเราก็ถวายทำท่านข้อนั้นปั๊บท่านเปิดโลกแล้วท่านก็บอกเออที่เปิดแล้วเปิดแล้วดิยังจะตะก้าวเท่านั้นแหละที่นี่เปิดโลกแล้วจะก้าวเท่านั้นแล้วมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอ้โหเสียงลั่นเลยนะ สองต่อสองเท่านั้นนะ <laughs> เวลาท่านขึ้นนี่เสียงลั่นเลยนั่นละ ขั้นที่เพราะนั้นแล้วมันก็มีปัญหาอะไรเพราะท่านก็พูดเข้ากันได้แล้วกับปัญหาที่เราถวายท่านเปิดแล้วว่างั้นเถอะท่านก็เข้าใจแล้วหมายถึงว่าเปิดโลกแล้วยังเหลือแต่จะก้าวเข้าเท่านั้นท่านบอกเปิดโลกแล้วหมายว่าท่านเข้าใจแล้วท่านก้าวปุ๊บเดี๋ยวเข้าเลยก็หมายก็ว่างั้น คราวนี้พอ <coughs> ข้าวหลังนี่ ไปเยี่ยมท่านอีก ก็มี คนมีญาติโยมติดตามไปด้วยอีกเราก็ตอบไปเราเลยต้องเอาเขียนจดหมายย่อๆเอา เขียนจดหมายย่อ คือพูดง่ายๆว่า ปัญหาที่ถามนี่ถ้าไม่รู้ถามไม่ได้ และปัญหาที่จะตอบนี่ถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้ต้องเป็นภาคปฏิบัติเท่านั้นปริยัติเอามาพูดไม่ได้เลย เราก็ถามท่านย่อๆข้อที่หนึ่งว่าอย่างนั้นนั้น ข้อที่สองว่าอย่างนั้นนั้นแล้วก็ยื่นถวายท่านพอท่านจับได้ท่านโยกอย่างนี้ท่านอ่านด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสอ่านยิ้มเลยอ่านดูยิ้มยิ้มเลยยก ยื่นมาให้เรา แล้วท่านเขียนก่อนนะเพราะนั้นแล้วท่านก็เขียน ตอบเรียบร้อยแล้วก็ยื่นมาให้เราเราก็อ่าน พออ่านแล้วเราก็เขียนอีก พอเขียนอีกอ่านนี้ยื่นไปอีก ข้อที่สอง ยื่นไปท่านก็รับแบบเดิมมาละแล้วท่านก็ยิ้มเลยทีนะมันก็ตอบพอตอบข้อที่สองก็เป็นว่าลงจุดแล้ว หมดปัญหาเรียบร้อยแล้วนั่น ตั้งแต่นั้นมา ก็ก็เลยไม่ได้คุยกันอยู่เพราะตอนนั้นท่านหูหนวกแล้ว พูดกระซิบ ท่านกระซิบกับเราเราได้ยินตอนนั้นหูเราไม่หนวกแต่เราจะไปกระซิบกับท่านท่านได้ยินยังไงตกลงต้องเขียนยื่นให้ท่านท่านตอบมาตั้งนั้นแล้วก็เลยท่านบอกว่าเป็นหายสงสัยแล้ว มันก็เข้ากันได้แล้วกับปัญหาที่เราถามไป ถามว่ายังไงยังไงท่านตอบตรงนั้นแล้ว ถึงท่านไม่บอกว่าหายสงสัยมันก็เข้าใจแล้วเข้าใจไหมล่ะนี่นะ มันก็ ไม่ไม่นานนะท่านก็มรณภาพนะอืมเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นอยู่กุฏิท่านนั่นแหละไม่เป็นที่ไหนเพราะตอนนั้นท่านไปไหนไม่ค่อยได้แล้วแหละ ท่านอยู่กุฏิท่านเท่านั้นเอง ส่วนที่นั่นที่นี่เราไม่อยากพูดเราแน่ใจที่กุฏิท่านเลยเพราะธรรมะนี่เป็นธรรมะที่จ่อเขาแล้วเปิดโล่งแล้วยังเหลือจะจะก้าวเข้าเท่านั้นเองอืม
หลวงตาเจ้าคะ
หมดหืม
แล้วแล้วหลวงปู่บัวล่ะเจ้าคะหลวงปู่บัวที่หนองแซนะคะ
อันนี้ก็คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
หลวงตาเล่าให้ฟัง
อืมก็ อยู่ที่นั่นเลยละ
อ๋อค่ะ ไปเชียงตุงไงคะ
เอออะไรนี่นะมันมันสามโมงกว่าแล้วนี่นะอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วคนนั้นถามมาคนนี้ถามมาอยู่ตลอดยังไงกันอืม
คือคือฟังจากหลวงตาแล้วมันถึงใจนะคะแบบมันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว ก็ธรรมะที่เราออกเราก็บอกแล้วแทบตั้งแต่พื้นจนกระทั่งถึงที่สุด ความสามารถของเราเราไม่มีอะไรสงสัยก็บอกแล้วนี่นะ ใครยังเจ้าหาว่าเรานี่โกหกอยู่เอาพากันไปจมให้หมดก็บอกแล้วนะ เราพูดให้เต็มเหนียวเราเราจะไปคนเดียวพูดง่ายๆที่จะให้จมไม่มีว่างงั้นเลยนะพูดให้มันจังๆอย่างนี้นะเทศทุกบททุกบาทเราก็เคยพูดแล้วว่าสามแดนโลกธาตุนี้เราเคยหวั่นกับอะไรนั่นฟังที่น่ะ
หนูไปด้วย
อืม เทศสามแดนโลกธาตุมีอะไรที่สูงที่ต่ำไม่มีราบไปหมดเลยนั่นทำเหนือหมดแล้วจะไปขยะแขยงแล้วไปกล้าไปกลัวกับสิ่งใดภาษาถังขยะนั่นเข้าใจไหมล่ะ นี่เอาความจริงมาพูดใครจะว่าดูถูกอย่างไรไม่ดูถูกอะไรพูดตามความจริงเข้าใจไหมมันเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนเราก็ไม่เคยพูดอย่างนี้เพราะเราไม่เคยรู้เข้าใจไหมแน่มันก็อย่างนั้นแล้วพวกบ้าอะไรอีกอะไรพอจะให้พรมันหยุดไม่ถอยมันหยุดไม่หยุดสักทีนี่ว่าเอาจะให้พรเอา